ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะเอ่อเมื่อมึงตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนำกันว่าเมื่อคืนนี้ เข้าไปตัวใดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม เข้าคักอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าคักอยู่ แหงอยู่ในชุดเต็ม ชุดเต็มนี่เข้าคักอีหลีมึงดู หนึ่งสอง เจ็ดสี่ เอ่อเลขหกตัว ผลลาว สี่ห้าหนึ่งสองเจ็ดสี่ มีเบิดค่ะท่านผู้ชมดูนี่ สี่ห้า หนึ่งสอง เจ็ดสี่ ครบทุกตัวเลย ครบทุกตัวเลยนะคะ เอ่อ เลขวิ่งลูดเอ้ยบ่แม่นเลขระวัง เจ็ดกับหนึ่งอันนี้ก็มาเจ็ดสี่ อันนี้ก็มาหนึ่งสอง อย่าเผลอยังว่าแอดว่าอย่าเผลอตัวเลขแนวทาง ชุด เอ่อเลขวินกับตัวระวังของพ่อพรมนี่ เข้าดี เข้าดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าดี เดี๋ยวมื้อวันศุกร์มือมือมือแรงนี่สิรู้จักว่าชุดเต็มเลขลาวพัฒนาสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะโทรหาพ่อพรม เอาลาวพัฒนาต่อเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมก็เข้าไปที่ อันนี้อยู่ในชุดตัดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้สี่เจ็ดมาออกเจ็ดสี่ นะคะ ออกเจ็ดสี่ เดี๋ยวโทรหาพ่อพรมก่อนท่านผู้ชมค่ะ
ฮัลโหล
อโยพ่อรบกวนแตะเช้าพ่อจ๋าอยากได้ลาวพัฒนา อยากได้ลาวพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาไปเฮ็ดการบ้านท่า วันที่สิบหกสคหกเจ็ด วันศุกร์ ลาวพัฒนา พ่อพรม หลังจากที่ตัวเลขแนวทางของพ่อเข้าไปแล้วสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะพ่อเนาะบอกท่านผู้ชมแล้วล่ะ เอาจับคู่เลยเป็นบ่พ่อ
ครับ
จ้าตัวใดครับพ่อคะ
แปดศูนย์แปดสามศูนย์สาม
แปดศูนย์แปดสาม ศูนย์สาม
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
เก้า เก้าหนึ่งมันบ่พ่อ
ครับ
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสาม
เก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์
เก้าสาม
เก้าสามอีกบ่
เก้าสาม
เก้าสาม
อีก เก้าศูนย์แล้วเก้าสาม
จ้าเก้าศูนย์แล้วเก้าสาม
หนึ่งห้าสามห้า
หนึ่งห้า สามห้า
เจ็ดสามสี่เก้า
เจ็ดสามสี่เก้า
เก้าสอง
เก้าสอง เลขวิน
เลขวินเก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหกเจ็ดสี่ ระวัง ระวังเก้ากับสาม เลขระวังนี่บ่ค่อยพลาดเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้เลขระวังเจ็ดกับหนึ่งก็มาทั้งสอง มาทั้งเจ็ดมาทั้งหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่หนึ่งกับหนึ่งสองเอาพ่อเน้นให้ตัวไหนเนาะพ่อ
เน้นแปดสามศูนย์สาม
เน้นแปดสาม ศูนย์สาม
เก้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง เดี๋ยว ลบตัวนี้ออกก่อน เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวใดอีกพ่อ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม หกตัวแล้วพ่อ
ครับ
เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเนาะ เออชุดเต็มสิได้มื้อแลงยังสิได้เนาะพ่อเนาะชุดเต็มเนาะ
ครับ
มื้อแลงจังสิได้ชุดเต็มกับท่านผู้ชมค่ะเอาชุดตัดไปพิจารณาก่อนนะคะหลังจากตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเข้าไปแล้วให้สี่เจ็ดออกเจ็ดสี่แต่ว่าอยู่ในชุดเต็ม เข้าเบิดทั้งหกตัว ชุดเต็มเข้าเบิดทั้งหกตัวเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน มึงข้อมูลในการตัดสินใจมึงข้อมูลในการติดตามเลยนี่ค่ะ หนึ่งสองก็ตรงตรงเจ็ดสี่ก็ตรงตรงเลขวิน เข้าเบิดเลย สี่ห้าหนึ่งสองเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะเลขระวังกับเขาอันนี้คือข้อมูลในการตัดสินใจว่าสิตามหรือบ่ตามเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมให้มือวันศุกร์ แปดศูนย์แปดสามศูนย์สาม เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าสาม หนึ่งห้า สามห้าเจ็ดสาม สี่เก้า เก้าสองเลขวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่ ระวังเก้ากับสามนะคะตัวเลขที่พ่อเน้นให้มีแปดสาม ศูนย์สาม เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสามอันนี้คือตัวเน้นตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันแต่ว่าถ้ามันออกตัวเน้นก็มันได้หลายจักหน่อยนะคะ ที่ผ่านมากะ ถือตัวเน้นบ่พอเมื่อวานเฮา บ่
พอว่าถึงเน้น
เอ่อบ่ถือตัวเน้นบ่เป็นหยังก็อยู่ในชุดสิบสองตัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมตัดสินใจเอาตัวเลขแนวทางของพ่อพงก็มีประมาณนี้พอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับ เล่ามันก็เขาก็ดอกแต่ว่างวดต่อไปอ่ะ แค่ที่เขาบ่เขาก็ว่าฮู้คือเก่าล่ะ ซื้อเล็กซื้อน้อยไปก็ได้ดอกครับบ่เขา มันเคยเขามันสิเขาที่กันบ่เขาอยู่สุด การออกมาก็เขาได้สุดเต็มคือเก่าล่ะว่า
จ้า
แต่ว่าสุดเต็มนี่มันบ่หลุดดอกเขาทั้งบนทั้งล่างอะล่ะ ครับตัวระวังกับเขา หมดเลยเที่ยวที่แล้วก็ได้ เขาหมดทั้ง รถวิ่งนี่เขาหมดทั้งหกตัวเลย
หกตัวเออเขาทั้งหกตัวเลย
เขาทั้งหกตัวเลย เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองก็เขามาหมดเลย ป่านนี้ก็จักสิเขาบ่เขาก็บ่ฮู้เขาละ อันมันเคยเขามันเขาได้ย่างสิไล่ก็สิเขาตัวหนึ่งที่ชุดวิ่นก็ได้ แต่ว่าต้นมากก็สิจับคู่กันอยู่นี่ละชุดวิ่นนี่ละว่า
จ้า
อันผู้บ่อยากได้หลายคู่ก็จับคู่อยู่ในชุดวิ่นนี่ก็ได้ ให้นึงก็เขาให้นึงก็บ่เขาละวะแต่ว่าส่วนเขาละวะหลายข้อก็ได้
ส่วนเขาสิหลายกว่าเนาะพ่อเนาะ
ส่วน ส่วนเขาสิหลายข้อมันก็ จับคู่ก็ จับคู่ดูอยู่ แต่ว่าตัวระวังนี่ก็เขาดูคือกันละวะ ก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอกเขาดู บ่คือก็รู้จักทางมันดอกอ้ายนึงผมก็ใจหายหลายผมก็ว่าบ่ให้ซื้อเลยแล้ว
<laughs>
มันบ่เข้าหลายก็ได้
เออ
ไปจมไปจมมาเขาอีหลีอ่ะ
<laughs>
มันเป็นซั่นตัวเล่าเลยว่าซั่นดอก มันมักจมตัวนี้ว่าซั่นดอก ผมบ่มั่นใจจักเที่ยหรอกว่าผมก็ได้ แต่มันออกอยู่ ผมก็ผมก็สั่งมันว่าเขาหรอกว่าเพราะผมสิบ่มั่นใจก็ได้ อาจารย์ใดคือกันล่ะเที่ยวเขาเที่ยวหลุดอยู่หั่นพอปานนั้นล่ะ แต่เพราะว่าสิเป็นเงินเป็นทองแค่ว่าคัน นำไปบ่เซาก็เขาอยู่หรอกว่า คันเผลอมันเขาปั๊บรถ คัน ห้าจะหนึ่งก็เข้าแล้วก็ปรารถปรับแต่คือเก่าหรอวะ มันก็บ่แน่นอนปานใดดอกมันก็ ว่ามันเป็นจันเท่านี้ใจอัน แต่มันก็ เที่ยวเอาตัวเข้ามาออกหรือพ่อปานนั้นล่ะ ก้าวก็ได้ ออกต่างๆแล้วไปขันบ่เบิ่นก็มีสิทธิ์หลายหรอกว่า
เออมัน มันสิเป็นประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะสิเอาตัวเก่ามาออกเรื่อยๆ
ครับก็ขันบ่เบิ่นก็มีสิทธิ์หลายอยู่ขันเบิ่นนี่บ๊ายบายเลยล่ะ
อืม
บ่สูงเรียงเลขเบิ่นผมบ่ให้เลขเบิ่นจักเที่ย มันก็อาจารย์ไหนก็บ่ค่อยเลขเบิ่นดอกเฮ็ดได้มันก็บ่ถือแค่ดอกเลขเบิ่นก็ได้ ถือยากมันเนาะบ่ใช่ว่าตัวใดมาเบิ่นหมู่เฮาก็บ่จัก เฮ็ดได้ที่จับคู่ออกมาจังซี่จังสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้คือเก่านั่นล่ะ ครับก็ นำแนะนำก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทาง เอ่อ ลาวพัฒนาสำหรับมื้อวันที่สิบหก โอ้วันที่สิบหกนี่เทิง เทิงไทยเทิงลาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เทิงไทยเทิงลาวไทยก็ เอ่อห้าสามคือเก่าเนาะพ่อเนาะห้าสาม เลขล่างก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าคือเก่าแม่นบ่
ครับ
เอา
เป็นแถวอันลาวไปออกอีกนำซะบ่
เออมันก็บ่แน่คือกันนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ หนึ่งสองหนูก็เล็งว่าสิเป็นเลขใหญ่มันเป็นเลขลาวโอ้ย
มีได้ล่ะเก้าหนึ่งอยู่นี่ก็ได้สามหางมีนี่ก็มีได้ล่ะ
<laughs> เออแม่นอยู่ เอา บ่แน่ก็ท่านผู้ชมขาพิจารณามึง จ้าเอากับกับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ